ส้มจี๊ด ไม้มงคล สัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ ร่ำรวย
กลายเป็น
เป็นสิริมงคลแก่ผู้ปลูกและผู้อาศัยอยู่นิยมปลูก
ตอนแรกสี
ไว้หน้าบ้าน ออกผลออก
สวยมาก
ดอกดกตลอดปี สรรพคุณ สูง มีวิตามิน
ส้มจี๊ดเท่าไหร่นะเนาะ
มากมาย
ปักกี้บอกเท่าไหร่นะ950ใส่ย่อม อันนี้950ใส่ย่อมเท่าไหร่คะ185
มาตอนกิ่งส้มจี๊ดกันดีกว่าซื้อค่ะ ซื้อค่อนข้างราคาแพงมากค่ะ
วันนี้มาตอน ต้นส้มจี๊ดกันค่ะ นี่ค่ะหน้าฝนนี่จะตอนไม่ยากนะ เขานิยมตอนหน้าฝนนี่แหละ นะเลือกกิ่งที่แบบนี้นะคะไม่แก่ไม่อ่อนมากเกินนะคะ
เราได้กิ่งที่เหมาะสมแล้วเราก็มากรีดรอยตรง ระหว่างข้อตาค่ะ
ช่วงที่เราต้องการที่จะตอนนี้นะคะช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้นะระหว่างข้อตาสองข้อนี้นะคะ นะ เรากรีดเสร็จแล้วนะเราก็ เฉือนตรงนี้นะคะนะเฉือนกรีดลงไปนะ แล้วมีรอยแผลเราก็ลอกเปลือกตรงนี้ออกนะ ขูดให้ทั่วๆเลยนะบนและล่างนะคะ นะ ด้านบนด้านล่างนะเอาสันมีดก็ได้ขูดนะคะ ข้างใต้นี้ก็ต้องขูดด้วยนะ ขูดให้ทั่วๆค่ะ คัตเตอร์นะใช้คัตเตอร์นะ ขูดนะ รากก็จะงอกตรงนี้นะคะตรงข้อตานี่ค่ะขูดเสร็จแล้วก็เอา ขุยมะพร้าวที่เราเตรียมไว้นะคะ มาหุ้มแล้วก็ รัดด้วยเชือกฟางนะคะ ตุ้มตอนเราก็ทำจากขุยมะพร้าวที่แช่น้ำไว้สัก 2-3 คืนนะคะ นะแล้วเราก็มาใส่ถุง ผูกเอายางผูกรัดให้แน่นเลยนะคะ เวลาเราจะใช้ตุ้มตอมเราก็มากรีดนะคะกรีดตรงนี้นะคะ นะ ให้เป็นรอยนะคะเพื่อจะไปประกบกิ่งประกบตรงรอยนี้เลยนะคะ นะแล้วก็เอาเชือกฟาง รัดค่ะ11 กค67ค่ะ ตอนกิ่ง ต้นส้มจี๊ดค่ะ นะต้นนี้ปลูกในกระถาง โอ้ต้นตัวงามมากเลยออกดอกออกผลเยอะมากค่ะ นี่ผลยังเขียวๆอยู่เลยค่ะ ต้นนี้ก็ตอนมาจากต้นแม่นะ อุ้ยตอนส้มจี๊ดออกรากหน่อยๆแล้วนี่ไงเห็นยังคะ5 กันยายนนี้เห็นชัดขึ้นหน่อยแล้ว19 กันยายน67นะ เนี่ยส้มจี๊ดที่เราตอนกิ่งไว้เนี่ยออกรากเห็นแล้วเด้อดูดอกสวยไหมนั่นผลข้างไกลๆนั่นผลค่ะ กิ่งนี้งอกรากแล้วนะเดี๋ยวเราปลูกกันค่ะ เดี๋ยวเรามาตอนอีกกิ่งค่ะนี่นะคะ นะเราเลือกกิ่งที่พอเหมาะแบบนี้ค่ะนะ นี่ค่ะ เนี่ยไม่อ่อนไม่แก่เกินไปค่ะ เราเลือกกิ่งที่พอเหมาะแล้วเราก็ ควั่นนะคะระหว่างข้อตานะสองช่วงแบบนี้ค่ะ นะ แล้วก็กรีดตรงกลางตรงนี้ค่ะนะแล้วก็ลอกเปลือกออกนะ ลอกเปลือกออกนะ ส้มจี๊ดนี้เปลือกบางค่ะ ลอกเปลือกเสร็จแล้วสันมีดขูดนะคะ ขูดเอาท่ออาหารออกให้หมดค่ะรอบๆเนี่ยนะ ให้เหลือแต่ท่อน้ำค่ะ รอบบนข้างบนข้างล่างนี่ต้องขูดให้เกลี้ยงนะเนี่ย ขูดให้เกลี้ยงค่ะเนี่ย ตรงนี้มาจากต้นข้างล่างค่ะนะ รากก็จะงอกตรงช่วงนี้ค่ะนะ ช่วงบนนี้ก็ น้ำยังไปเลี้ยงที่ ปลายยอดนี้ได้ค่ะ ถ้าขูดลึกเกินไปนี่ปลายยอดจะแห้งตายนะ ถ้าขูด แต่ท่ออาหารออกไปเหลือแต่ท่อน้ำเนี่ยนะ ก็ยังมีน้ำไปเลี้ยงส่วนบนนะส่วนบนก็ยังเจริญเติบโตได้ค่ะนะ หลังจากขูดรอบๆเสร็จแล้วนะเราก็จะนำ ขุยมะพร้าวค่ะที่เราใส่ถุงไว้เนี่ยนะคะ นี่ค่ะนะ ผ่าตรงกลางค่ะ แล้วก็ไปประกบ นะประกบบริเวณที่เราเฉือนนะ ที่เรา ขูดเสร็จแล้วค่ะประกบแบบนี้นะคะนะแล้วก็เชือกฟางผูกบนผูกล่างค่ะผูกให้แน่นนะคะเชือกฟางนี่ต้องรัดให้แน่นเลยค่ะ นะช่วงนี้ ก็จะหน้าหนาวแล้วค่ะความจริงควรตอนหน้าฝนค่ะ กิ่งนี้เราตอนช่วงหน้าฝนนะ กิ่งนี้เราเพิ่งตอนวันนี้วันที่18 พย 67ค่ะนะ ก็คอยดูแลรดน้ำมั่งนะเพราะว่า ฝนไม่ตกนะ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ อ้าวเรามาแกะ กิ่งนี้ดูรากกันดีฟ่า อูตอนมานานแล้วเนาะ มาเปิดแอบดูรากหน่อยโอ้มีรากเหมือนกันนะ แต่โผล่ออกมาที่ตรงพลาสติกนี่ไม่เยอะนะ อ่ะเดี๋ยวเราตัดกิ่งไปปลูกค่ะ ตัดช่วงล่างนี้เลยนะ นี่ค่ะช่วงนี้ค่ะ ส้มจี๊ดกิ่งตอนกิ่งนี้นะ โหเป็นกิ่งที่งามมากเลยค่ะ ออกผลแล้วด้วยนะ มีดอกแล้วค่ะ โหงามมากเลย นะเราปลูกลงกระถางกันดีกว่าค่ะ วันนี้วันที่ 18 พย 67 ตอนกิ่งทิ้งไว้นานเกินค่ะ นี่ค่ะ รากก็เกิดตรงข้อตาค่ะนะ ก็มีรากพอสมควรนะคะ นะช่วงนี้เราตัดมาจากต้นค่ะรากจะเกิดช่วงล่างนี้ค่ะ กิ่งงามมากเลยค่ะ เราปลูกกันนะคะ งอกรากมาตั้งแต่เดือน หนึ่งแล้วค่ะนี่ก็ทิ้งไว้นะ อายุรากก็ประมาณ
3 เดือนกว่า
ค่ะ วันนี้เพิ่งตัดออกมาจากต้นค่ะแล้วก็มาปลูกในกระถางใบใหญ่เลยค่ะ เราก็จะใส่ตะกร้าขนมจีนฟั่มไปอย่างนี้ค่ะให้น้ำระบายออกได้ดีแล้วก็ใส่กาบมะพร้าวสับแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ดินลงไปค่ะ ใส่ดินแล้วเราก็จะวางกิ่ง ส้มจี๊ดลงไปค่ะเราก็จะใช้ดิน ผสมใบก้ามปูค่ะใส่ลงไป ใส่ดินร่วนผสมใบก้ามปูแล้วค่ะ เราก็นำ กิ่ง ส้มจี๊ดค่ะ นะ นี่ค่ะ ที่เราตอนมานะคะ กิ่งใหญ่มากเลยเนาะ นี่ค่ะ โหมีลูกเต็มเลยนะนี่ นะ นี่ค่ะ งามมาก นะ วางลงไปค่ะ แล้วดิน เติมให้เต็มค่ะตั้งให้ตรงค่ะ เมื่อใส่ดินเสร็จแล้วก็ ปุ๋ยสูตรเสมอ16 16นะคะโรยไปรอบๆค่ะ โรยไปรอบๆนะ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะเอาแบบเจือจางค่ะผสม น้ำ 1.5 ลิตรต่อจุลินทรีย์ประมาณ 25-50 ซีซีค่ะบำรุงรากค่ะลดลงไปค่ะ แล้วก็ รดน้ำนะช่วงนี้ดูแลนะรดน้ำกันนะคะ ดูแลอย่าให้ดินแห้งดินแห้งต้องรดน้ำค่ะนะ กากมะพร้าวสับชิ้นเล็กๆนะโรยบนนะ ช่วยให้มีความชุ่มชื้น ในดินนะคะ ปลูกเสร็จแล้วค่ะ ส้มจี๊ด กิ่งนี้ได้จากการตอน วันที่ 18 พย 67 30 พย 67 ส้มจี๊ด กิ่งตอนปลูกในกระถาง นี่ค่ะปลูกได้10 วันแล้ว สิต้นงามเลยค่ะ เนี่ยกิ่งตอนกิ่งนี้สวย แล้วก็มีผล นะ ได้ผลทันทีเลยกินผลได้ทันทีเลย
ส้มจี๊ด จากกิ่งตอน จะมีผลผลิตทันทีเลยติดมากับ กิ่งเลยค่ะ ได้รับประทานผลทันทีไม่ต้องคอยนาน แต่ถ้าส้มจี๊ดเพาะจากเมล็ด ต้องคอยนานค่ะ 2 ถึง 3 ปีนี่กว่าจะออกผล
ส้มจี๊ด ในกระถางต้นนี้นะที่เราเพาะเมล็ด โตขนาดนี้แล้วค่ะ เนี่ย2 ปีได้แล้วนะ แต่ทำไมเพาะเมล็ดเนี่ยกลายพันธุ์หรือเปล่าไม่ทราบ นะ มีหนาม นะปกติส้มจี๊ดไม่เห็นมีหนามเลยค่ะ นี่มีหนามเต็มเลย นะ เอ๊ะส้มจี๊ดเพาะจากเมล็ดนี่ทำไมโตแล้วมีหนามยังสงสัยอยู่เลยค่ะกลายพันธุ์หรือเปล่าไม่ทราบ นะ มีหนาม นะปกติส้มจี๊ดไม่เห็นมีหนามเลยค่ะ อันนี้ส้มจี๊ดอายุ 2 ปี
ส้มจี๊ดค่ะใช่ค่ะ
โอ้ออกผลแล้วอ่ะ กว่าจะได้
ก็จะได้
โอ้ลำบากยากเย็น
ฉีดยาเยอะเหมือนกัน
โอ้นี่มีดอกแล้ว2 ปีต้องใส่ปุ๋ยสูตรเสมอใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ใส่ขี้วัว
ใส่ขี้วัวแล้วก็กับเปลือกมะพร้าวสับจ้ะ
ทุก กี่วันนะ
เฉพาะปุ๋ยสูตร16ทุก15 วันจ้ะ
แล้วขี้วัวล่ะ
ขี้วัวหนูผสมไปในเปลือกมะพร้าวสับทีเดียวรอบ
เขาเรียกว่าเป็นต้นไม้มงคลค่ะ เนี่ย ดกทั้งปีเลยออกทั้งปีเลยค่ะ เนี่ยผลใกล้เหลืองแล้วนะ อันนี้ต้นเตี้ยๆค่ะ นะต้นจี๊ดนี่ ตอนกิ่งง่ายมากเลยนะ เพาะเมล็ดก็ง่ายค่ะ นี่ค่ะ ตอนช่วงหน้าฝนนี่จะดีกว่าช่วงหน้าอื่นค่ะ แทนมะนาวได้นะคะ มีรสชาติเปรี้ยว หอม น้ำเยอะค่ะ กลิ่นหอมมากเลยนี่ค่ะ ปลูกในกระถางมาดูแลบำรุงอย่างไรมาดูกันค่ะ
จากการถามคน ที่ขายต้นส้มจี๊ดเขาก็บอกว่าใช้ปุ๋ยสูตรเสมอ โรย ที่ รอบโคนต้นนะคะทุกๆ15 วัน นะอย่าโรยชิดโคนต้นนะคะให้ห่างหน่อยอันนี้เป็นแบบปลูก ในกระถางค่ะ
ต้นนี้ จะตอนมาจากต้นแม่นะแล้วมาปลูกเราก็ตัดแต่งกิ่งให้ต้นไม่สูงเกินเนี่ยนะ นี่สูงแค่นี้เองนะ เก็บผลก็ง่ายนะคะ เก็บง่ายๆแบบนี้เลยนะไม่ต้องเอื้อมอะไรเลยนี่ดอกดกผลดกค่ะ ถ้าอยากให้ดกเยอะๆทำไงมาดูกันค่ะ น้ำซาวข้าวค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ สูตรเด็ดผสมนะ ผสมลงไปเลยนะ นี่สูตรเด็ด นี่อย่างเดียวไม่ต้องเยอะค่ะ นะแล้วก็เขย่านะแล้วเดี๋ยวไป
เราผสมระหว่างน้ำซาวข้าวกับ
ใช้กับ ต้น
ฮอร์โมนไข่ นมสด นำไป ใช้กับต้นส้มจี๊ดค่ะ ฮอร์โมนไข่นมสดใช้ได้ดีต้องใช้คู่กับ ปุ๋ยคอกค่ะ หรือจะใช้คู่กับปุ๋ยเคมีสูตรเสมอก็ได้ค่ะเราก็ พรวนดินแล้วก็เติมปุ๋ยคอกลงไป เล็กน้อยนะคะนะ แล้วก็ ใส่แล้วก็ตามด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเจือจาง
เทจุลินทรีย์ลงไปค่ะบำรุงรากต้นส้มจี๊ดค่ะแล้วนะ โอ้โห นี่โตไหมโอ้โห
น่ารักมากเลย
ผลสุกอยู่บนต้นได้นานมากเกิน3 เดือนค่ะ30 พย 67ค่ะ มีส้มจี๊ดต้นนี้ที่เราตอนกิ่งเราไปปลูกนะ เราตอนไว้อีกกิ่งหนึ่งแล้วนะ ไม่มีหนามเลยนะคะนี่กิ่งตอนมาจากต้นแม่เหมือนกันนะ ต้นนี้ก็กิ่งตอน แต่เราปลูกในกระถางค่ะ กิ่งตอนจากต้นแม่ไม่มีหนามนะคะ นะแปลกจริงๆนะ ส้มจี๊ดกิ่งตอนไม่มีหนามค่ะ นี่ค่ะ แต่ส้มจี๊ดที่มาจากเพาะเมล็ดนี่ มีหนามเยอะเลย นะ แต่ทำไมเพาะเมล็ดเนี่ยกลายพันธุ์หรือเปล่าไม่ทราบ นะ มีหนาม นะปกติส้มจี๊ดไม่เห็นมีหนามเลยโอ้โหดูลูกสิ ผลใหญ่มากเลยนี่
ส้มจี๊ด ปลูกในกระถาง ออกผลดกมาก ส้มจี๊ดต้นแม่ ปลูกลงดิน ออกดอกออกผลตลอดปี เก็บรับประทานได้ตลอดปีแทนมะนาวได้ รสชาติเปรี้ยว มีกลิ่นหอม ส่วนดอกส้มจี๊ด กลิ่นหอมมากค่ะ
ค่ะ ดูสิ ต้นนี้เป็น เกือบจะ20 ปีแล้วนะคะเราก็ไม่ให้สูงเกินค่ะนะ เก็บกินได้ตลอดเลย นะโอ้โหดอกก็หอมมากเลย นี่นะคะ อันนี้ดอกส้มจี๊ดค่ะนะ แล้วก็นี่คือผลส้มจี๊ดนะ ใช้แทนมะนาวได้ค่ะนะไม่ต้องไปซื้อมะนาวเลยค่ะ นี่นะคะ เลยเก็บ ส้มจี๊ดโอ้โหเก็บโอ้โหเก็บแรงเหมือนกันเลยอันนี้ดอกนะ
กลิ่นหอมอ่ะ
โอ้โหลูกเต็มต้นเลย
เหมือนส้มเลย
โอ้โหใช่ใช่เหมือนส้มเลย
ต้อง
มันจะเปรี้ยวหน่อยนะลองชิมสิเป็นไงนี่ส้มจี๊ด มันไม่ใช่มะนาวนะ
ไม่ค่อยกินเลยอ่ะ
มันเป็นส้มจี๊ดนะ มันเปรี้ยวมากเลยนะ
นี่เราได้กิน เปรี้ยวพี่เอ็ม
เปรี้ยวมากเลยนะ
เปรี้ยวปะ
มันเปรี้ยวมากเลย ก็คนมาถามว่ามะนาวหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ค่ะส้มจี๊ดค่ะอู้เดินผ่านอย่างนี้หอมมากเลยนะ นี่นะคะใช้แทนมะนาวได้นะคะ อุ้ยน้ำเสาวรสบีบส้มจี๊ดใส่ลงไป อู้รสชาติแซ่บแซ่บแซ่บมากเลยเปรี้ยวน้ำลายไหลย้อยเลย อ่ะดื่มหน่อย เป็นไง
เปรี้ยวจี๊ด
แล้วไงอีกอร่อยไหม
อร่อยนะ
หวานไหมหวานมากไหม
เปรี้ยวจี๊ด